ว้าว สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่ผมเอง Jino ซึ่งในวันนี้ผมได้ทำการฟาร์มเงินมาอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งผมใช้เวลาไปประมาณ 4 วันเต็มๆในการฟาร์มนะครับ ด้วยการใช้แค่ไม้หวีผมสีทองอันนี้ ใช่ มันคือไม้หวีผมสีทองและในตอนนี้ผมก็ได้ทำการทำ quest ของไอ้หมีตูดดำอย่างบ้าคลั่ง แต่ตอนนี้ผมยังทำไม่เสร็จ ผมก็เลยต้องขออนุญาตไปใช้ไม้หวีผมสีทองสุดเท่ของผม ตบตบดอกไม้เพื่อเอาเอกเกสรมันมาเพื่ออะไรไม่รู้และในตอนนี้ผมโดนเฟอร์รี่สีดำสุดเท่ไล่ตามอยู่ เพราะฉะนั้นผมเลยสั่งให้เพิ่งสุดหล่อเฟี้ยวของผมจัดการมัน และมันก็ค้าง แล้วมันก็ตายแล้วผมก็ได้ ticket มาหนึ่งและเมื่อผมเก็บดอกไม้เสร็จแล้ว ผมก็ได้ทำการมาหาพี่หมีแพนด้าสุดเท่คนนี้ เอาละนะครับทุกคนพร้อมไหม ไม่พร้อมไม่รู้ต้องลองส่งดู โอ้ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เก็บดอกไม้ฉันนะเพราะว่าฉันจะไปทำน้ำผึ้งอ่ะซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมาก โอ้ my god เงิน4ล้าน5 ticket ขนมให้เพิ่งกิน 500 อันแล้วก็หนามอะไรก็ไม่รู้ 15 อัน และดูเหมือนว่าเงินผมมันจะไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่ ผมก็เลยไปทำ quest ของคุณแม่หมีผีบ้า ตาเหลือกที่ชอบให้ quest ยากๆกับตัวผม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไง quest มันต้องยากอะไรขนาดนั้นด้วย แต่ทำไงได้ ผมก็ต้องทำอยู่ดี เพราะว่ามันคือ quest แล้วมันบังคับกูด้วยและเราไม่สามารถลบมันออกได้โคตรเจ๋งเลย และดูเหมือนว่าตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะมีฐานะมากๆเลยครับตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ผมมีเงินครบแล้ว แล้วถึงเวลาแล้วที่ผมจะไปซื้อสิ่งที่เรียกว่าที่เก็บน้ำผึ้งอันใหม่ แต่ไม่ใช่ไอ้ไม้เกียร์ขี้นี่นะครับ ใช่มันต้องอย่างนี้ดิเออ ซื้อแม่งเลย โอ้โห กูจนเลย ไอ้เหี้ยว้าวเจ๋งเลยที่เก็บเกสรดอกไม้อันใหม่ โคตรเจ๋งเลยครับ โอ้ my god มันโคตรคุ้มเลยที่ผมเสียเงินตั้ง 150 ล้านเพื่ออันนี้อันเดียวโคตรเจ๋งเลยครับ ความสามารถของมันนะครับทุกครับเมื่อเรากดไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีลำแสงพิฆาตดวงตาโผล่มาจากท้องฟ้าแล้วก็จะทำการเก็บเกสรดอกไม้โดยรอบด้วยความรวดเร็ว แล้วก็โคตรลึกด้วยเห็นไหมแบบเป็นแบบนี้โคตรเจ๋งเลยและมันก็ค่อนข้างที่จะเก็บเร็วด้วยนะครับเพราะว่ามันราคาโคตรแพงนะครับอียาและก่อนจะจบคลิปมันถึงเวลาที่ผมจะต้องได้ผึ้ง mythic สักตัวหนึ่งนะครับเอาละขอร้องนะครับ ขอผึ้ง mythic ตัวหนึ่งหน่อย ว้าว กูรักเกมนี้มาก โอเด็ดกูจะไปเจาะ IP บ้านมึง